ต้มผักบุ้งข้างบ้าน มะเขือข้างบ้าน ปลาร้าบอง ไข่ต้ม ไว้ไว้ไว้ร้อนนะคะ วันนี้กินแซ่บนัวนะคะ ยายน้องเห็นผักบุ้งข้างบ้านยายน้องหลาย ยายน้องก็เลยไปเก็บผักบุ้ง โอ้ ได้กำเบ้อเร่อเลยนะ ไม่รู้จะกิน ตอนแรกก็ว่าจะมาผัดผักบุ้งไฟแดง กินต้มกับปลาร้าดีกว่า น่าจะเข้ากัน นี่ มีแต่ยอดสวยๆ เลยนะคะ ผักบุ้งนา ผักบุ้งนา ตอนถมดินนะ ที่เขาเอาดินมาถมให้ น่าจะเป็นดินกลางนาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายน้องตักออกมาก่อน จะไม่จิ้มในถ้วย เดี๋ยวมันจะบูด ปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบอง กินแต่อาหารรสจัดนะคะ สูงวัยแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาหารรสจัด กินเยอะก็จี๊ด จี๊ดที่สมอง <laughs> ก็เลยต้องหยุดก่อน ขออนุญาตใช้มือนะคะ ที่อันกลนข้าว กลนหม้อข้าว อันมีกินแบบนี้เพราะว่ายายจี๊ดอุ่นเตาแก๊สนะคะ อุ่นข้าวเตาแก๊สหอมอยู่ มะเขือก็ข้างบ้าน ผักบุ้ง ผักบุ้งลวก เข้ากันเลยค่ะกับปลาร้าบอง มันเยอะนะคะ ฝนตกแล้วมันออกเยอะ ยายน้องก็เลยต้ม เพราะว่าถ้ากินดิบจะกินได้ไม่เยอะ แต่ถ้าต้มกินแบบเนี้ยจะอร่อย น้องจะชอบ เอาโปรตีนจากไข่ ผักบุ้งอร่อยมากเลย ผักบุ้งอ่อน พอลวกแล้วมันแบบ อร่อยอ่ะ อันนี้ปลาร้าบองนะคะ ปลาร้าบอง ยายน้องเป็นคนกินข้าวอร่อยนะคะเพื่อนๆ กินกับอะไรก็อร่อย เมนูข้าวหมดหม้อ แต่ต้องมีต้มไข่เสริม ขออนุญาตใช้มือนะคะ ปลาร้า แซ่บเสยพี่น้องเอ้ย ปลาร้าบองกับอันผักบุ้งอ่อนลวกข้างบ้าน ขออภัยนะคะ ถ้าอันเพื่อนๆ ท่านใดบ่กินปลาร้า ขอบคุณนะคะ ที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ปังๆ เลิฟๆ นะคะทุกคน